ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องของที่ผมสั่งมากันนะครับ ซึ่งของข้างในกล่องนี้จะเป็นโทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy A32 นะครับ ราคา 7,220 บาท คราวนี้ผมสั่งจากLazada นะครับ สีที่สั่งจะเป็นสี Blue Light หรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ นานๆทีผมจะได้แกะกล่องโทรศัพท์ที่เป็น Android สักทีหนึ่ง จริงๆผมไม่เคยใช้ Samsung เลย เคยใช้แค่ตอนเป็นนักเรียนครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A4 ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก ASUS Zenfone เหมยซู โนเกียที่ผมเคยใช้นะครับ แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่อง เป็นของที่ผมเคยสั่งราคาสูงที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าของข้างในกล่องจะเป็นยังไงกันนะครับ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าการสั่งของราคาสูงครั้งแรกของผมนั้นจะเป็นยังไง เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีบับเบิ้ลห่ออยู่ค่อนข้างหนาเลย เป็นกล่องโทรศัพท์แน่นอนนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว เราก็มาแกะดูตัวกล่องโทรศัพท์กันเลย ห่อกันกระแทกมาหนาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีใบเสร็จจากทางร้านมาให้ด้วย เอ๊ะ ใช่ใบเสร็จไหม อ๋อ ใช่ครับใบเสร็จ ต่อไปเราก็มาสำรวจรอบๆกล่องกันเลยว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆดู ทางข้างๆกล่องก็จะมีเขียนชื่อรุ่น วันเดือนปีที่ผลิต ขนาดน้ำหนัก ประเทศที่ผลิตประมาณนี้นะครับเราก็ดูรอบๆกล่องไปเรื่อยๆนะครับ จนเราดูแล้วว่าไม่ผิดปกติ ตรงนี้ก็จะมีคำชี้แจงหรือว่าคำแนะนำของร้านค้านะครับ ว่าเครื่องถูกเปิดเพื่อให้ประกันเดินมาแล้วจากร้านนะครับ เมื่อเราดูแล้วว่าตัวกล่องไม่ผิดปกติก็แกะซีลพลาสติกออกได้เลยนะครับ ผมจะแกะอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเน้นความสวยงาม อันนี้ไปเก็บก่อน กล่องเปิดตรงไหน อ๋อ เป็นแบบสไลด์ออกมานะครับ นี่ครับได้มาแล้ว เปิดออกมาก็จะเจอกับกล่อง ใส่คู่มือน่าจะใช่นะครับ วางไว้ก่อน แล้วก็ตัวเครื่อง นี่ครับได้มาแล้วเป็นสีบลูไลท์หรือสีน้ำเงิน ตรงกับที่เราสั่งไปนะครับ แต่ผมว่ามันจะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับ เดี๋ยววางตัวเครื่องเอาไว้ก่อน มาดูของในกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ รองรับ fast charge แบบ 15 วัตต์นะครับ พอมาจับคู่กับแบต 5,000 มิลลิแอมป์ ก็น่าจะใช้เวลาในการชาร์จนานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ ต่อไปจะเป็นสาย USB Type C เอาไว้ชาร์จแบตกับ โอนถ่ายข้อมูลนะครับ ยังเป็น Type B to Type C อยู่นะครับ ไม่ใช่ Type C to Type C อย่างสุดท้ายครับ เป็นกล่อง เดี๋ยวแกะดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยน่าจะเป็นเคส ก็มีเคสแล้วก็คู่มือการใช้งาน Quick Start Guide มีทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ก็เลือกอ่านเอาแล้วกันนะครับ ขอเก็บอุปกรณ์ลงไปก่อน ต่อไปมาดูตัวเครื่องกันเลย ขอลอกพลาสติกออกเลยแล้วกัน พอลอกพลาสติกออก แล้วนะครับ ก็เห็นเลยว่าหน้าจอนั้นดำสนิทเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นสีบลูไลท์ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าสีมันจะเข้มกว่านี้อีก ก็เลยสั่งสีนี้มา ทีแรกตั้งใจว่าจะสั่งสีดำนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจเอาสีนี้มาแทน มาลองเปิดเครื่องดูกันครับว่าจะติดหรือเปล่า เครื่องติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เข้าหน้าเมนูสักครู่ เนื่องจากทางร้านได้เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าโฮมเลย ไม่ต้องตั้งค่าเหมือนตอนเปิดเครื่องใหม่นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัย แล้วก็เครื่องนี้เป็น ตัว 4G ไม่ใช่ 5G นะครับ ตอนแรกผมลืมบอกไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปแกะกล่อง เป็นการสั่งของที่ราคาแพงที่สุดที่ผมเคยสั่งมานะครับ ก็ได้ของจริงๆ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนไม่กล้าสั่งของจากออนไลน์ ก็ใช้คลิปนี้หรือหลายๆคลิปที่ ผมเคยสั่งให้ดูเป็นตัวพิจารณาก็แล้วกันนะครับ ส่วนร้านที่ผมสั่งซื้อจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็เข้าไปซื้อได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ